สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีธนูนะคะ อันเนื่องมาจากดาวพระพุธดวงนี้ค่ะ โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศจะส่งผลอย่างไรนะคะ ต่อชาวราศีธนู ในช่วงระยะวันที่ 17 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นั้นนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีธนูนะคะ มีดาวพระพุธดวงนี้ค่ะ ที่โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ดาวพระพุธดวงนี้ก็จะหมายถึงนะคะ คู่ครองเพศตรงกันข้ามนะคะและก็รวมไปถึงเรื่องการงานของชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้ ท่านก็จะมีนะคะ เพศตรงกันข้ามมาช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องการงานของท่านอย่างไม่เปิดเผยหรือการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะนิ่งๆเงียบๆไม่มีการเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในเมื่อตรงจุดนี้ยังส่งผลมาในเรื่องของโชคลาภหรือรายได้ที่เข้ามา ถึงแม้ว่านะคะจะมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องของการงาน มาช่วยเหลือในเรื่องของ โชคลาภหรือรายได้ตรงนี้ก็ยังไม่พอ เกี่ยวกับรายจ่ายที่เข้ามานะคะ เราก็มาดูตรงจุดนี้ค่ะ ในภพการเงินของชาวราศีธนูนะคะ มีดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะ โคจรเข้ามาอยู่ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปี 63 แล้วค่ะ แล้วเขาจะอยู่ยาวไปเลยนะคะ จนถึงต้นปี 66 ตลอดระยะเวลา 2 ปีครึ่งนั้นนะคะ ดาวพระเสาร์ที่อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็หมายถึงว่าการเงินที่มั่นคงนั่นเองค่ะ แต่อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านด้วยว่าดาวพระเสาร์ดวงนี้เป็นเรื่องอะไรของท่านค่ะ ถ้ามาจากในเรือนอริมรณะวินาศตรงจุดนี้ก็หมายถึงว่าการเงินของท่านมีปัญหาตลอดระยะเวลา 2 ปีครึ่งนะคะ แต่เราก็มาดูตรงจุดช่วงระยะเวลาวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ มีดาวพระศุกร์ดวงนี้ค่ะ โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์นะคะ ดาวพระศุกร์ดวงนี้ก็มาจากภพโชคลาภรายได้พิเศษ และอีกเรือนหนึ่งก็มาจากภพอริก็หมายความว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเลยนะคะ หลายเดือนทีเดียวค่ะ การเงินของชาวราศีธนูนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะ ก็คือมี นะคะรายจ่ายเข้ามามากมายนะคะและก็รวมไปถึงนะคะถึงแม้จะเป็นโชคลาภที่เข้ามาก็ตามแต่ก็มีรายจ่ายที่เข้ามาเยอะพอสมควรนะคะอาจจะอันเนื่องมาจากนะคะก่อนหน้านี้ชาวราศีธนูอาจจะมีเกณฑ์นะคะต้องไปผ่อนบ้านผ่อนรถหรือบางท่านนะคะอาจจะให้ญาติผู้ใหญ่หยิบยืมเงินของท่านไปและก็ยังไม่คืนให้ท่านณบัดนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะขอให้ชาวราศีธนูนะคะให้มีสติแล้วก็บริหารการเงินของท่านให้ไปเป็นอย่างดีเพราะอย่าลืมนะคะตรงจุดนี้ดาวพระศุกร์ดวงนี้มาอยู่ในภพการเงินอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่1เมษายนปี65ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้เป็นต้นไปเลยนะคะดาวพระศุกร์ดวงนี้ก็มีเกณฑ์การโคจรวิปริตด้วยเพราะฉะนั้นรายได้หรือโชคลาภของท่านนะคะอาจจะไม่แน่นอนนะคะมีเข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายออกไปเช่นเดียวกันค่ะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาลัคนาราศีธนูมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นค่ะท่านผู้ชมจะต้องนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านเพื่อให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ